เมนูวันนี้นะครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว ผมก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ วันนี้ภาษาเหนือเขาเรียกคั่วกะหล่ำนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาผัดแบบพิเศษ ใส่แครอทเข้าไปด้วย ก็จะมีกะหล่ำปลีแล้วก็แครอท วันนี้ทำน้ำพริกด้วยนะครับ ผมแถมน้ำพริกให้ ก็จะมีพริกกับกระเทียมเท่านั้นนะครับ สีเขียวกับสีแดง เอาลงไปคั่วในกระทะ เติมน้ำเข้าไปนะครับ ใครอยากแกะมันก็จะได้แกะง่าย ผัดจนกระทั่งมันเปลือกไม่ไหม้หน่อยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็มาตั้งน้ำมันนะครับ น้ำมันนี่แหละ ผมจะตั้งไว้เฉยๆ ให้มันร้อน หลังจากนั้นก็มาโขลกพริกกระเทียมนะครับ โขลกเข้าไป ปรุงรสแค่เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย โขลกให้ละเอียดเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็คือผักชีนะครับ ที่ผมซอยเมื่อกี้ใส่เข้าไป ลงผักชีแล้วก็โขลกครับ โขลกให้ละเอียดเลย ให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันร้อนๆ มาราดนะครับ มันจะหอมขึ้นมาเลย มาคั่วกะหล่ำกันนะครับ พริกกระเทียมแล้วก็พริกไทย พริกไทยดำนะครับ โขลกให้ละเอียด ตั้งกระทะลงน้ำมันไปนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็ลงพริกที่เราโขลกไว้นะครับ ลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ลงหมูนะครับ ผมใช้สามชั้นนะครับ สามชั้นมันน้อยหน่อย ผัดจนกระทั่งหมูมันตึงๆ นะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ปรุงรสด้วยน้ำปลาก่อนเลยนะครับ ผัดกับน้ำปลาก่อนให้มันหอม หลังจากนั้นก็ลงกะหล่ำปลีไปเลยครับ กะหล่ำปลีหนึ่งหัวเล็กๆ แต่เวลาผ่าแล้วได้เยอะเหมือนกัน ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาว สามอย่างนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำตาลมาตัดนิดนึง คนให้เข้ากัน แล้วก็ลงแครอทไปเลย แครอทนี่ผมใส่ให้มันสีมันตัดกัน มันจะดูสวยงามน่ารับประทานนะครับ สุดท้ายก็คือวุ้นเส้นนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมของพริกไทยดำนะครับ ตักเสิร์ฟพร้อมครับ พร้อม หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ อากาศช่วงนี้ฝนตกเย็นลงหน่อย น้ำพริกหอมมากเลยนะครับ มันจะออกมันๆ แล้วก็เผ็ดๆ เค็มๆ ลองดูนะครับ สุดยอดเลย คำแรกก็น้ำพริกก่อนเลย แล้วก็ผักปลูกเองนะครับ หลังบ้านมีเต็มไปหมดเลย ตามโคนมะม่วงมั่ง สุดยอด สุดยอด เป็นเมนูที่ไม่ได้กินนานแล้วครับ ไม่ได้รับประทานนานแล้ว มันมีวุ้นเส้น มันทำให้รสชาติ แล้วก็เผ็ดของเม็ดพริกไทย เป็นอะไรที่ฟินมากๆ เลยนะครับ สุดๆ สุดๆ ท่านที่เดินทางอยู่ก็อย่าประมาทนะครับ เวลาขับรถก็ระมัดระวังอย่างมากเลย ไปให้ถึงเป้าหมายนะครับ กลับไปให้ถึงบ้านนะครับ ทำอาหารอร่อยๆ กินกัน กับข้าวบ้านๆ บรรยากาศบ้านๆ นะครับ หลังบ้านผมเองชอบทำอะไรแบบง่ายๆ ดูเหมือนลำบาก แต่ความจริงแล้วมันสบายนะครับ สบายใจดี เงียบๆ มีเสียงนก มีธรรมชาติ ร่มรื่นนะครับ ลมพัดเย็น กับข้าวอร่อยก็มีความสุขครับ